หนึ่งสองสาม
แอ๊ะแอ๋ แม่เข้าครัว
ให้เด็กๆช่วยตำเนาะ
ตำมันตาส้มตำตา
บอกเลยเรื่องทำกับข้าวให้คนอื่นทำ ให้คนอื่นทำ ใกล้จะสองล้าน sub แล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปกันใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และตอนนี้เราก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
แม่จ๋า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะอยู่ในช่วงแอะแอะอะไรแม่เข้าครัว
แม่เอ๊ะเอ๊ะตัวอันนั้น
วุ่นวายไปหมด
พูดแบบหนึ่งสองสาม
เอ๊ะเอ๊ะแม่เข้าครัว
พูดกันตามตรงเลยปะ
อ่ะพูดมาเลย
จากใจเลยปะมีสปอนเซอร์ มีสปอนเซอร์ ก็คือน้ำมันพืชมรกตเพราะถ้าไม่มีสปอนเซอร์
ก็ไม่ทำ
อ่ากูไม่เข้า เนื่องจากเรามีสปอนเซอร์ใจดี
พูดกันตามตรงเลย
นี่ก็คือมรกตเราพูดกันตรงๆ เราไม่ต้องมาแบบ
เราอยากทำอาหารแม่เราอยากทำอาหาร
พูด แต่คนนี้คืออยากทำอาหารเลยจริงทุกคนรู้แฟนคลับรู้เขาคือเชฟไม่ใช่เชฟธรรมดาเขาคือเชฟอะไร
ครับ เขาคือเชฟเชฟอะไรฮะ
เชฟปะเชฟปะ
เชฟอะไร
แต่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 
ลูกไม้หล่นใต้ต้น
นี่
อย่างนี้เลยเออวันนี้เราเลยคิดสองเมนูที่
อ่าเลสซิ่งเลสซิ่ง
เมนูแรกก็คือยำปลาดุกฟูกับอีกหนึ่งเมนูก็คือข้าวกะเพราแก่
จ้า
แค่กะเพราไก่
ข้าวกะเพราหมู
ยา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 
แล้วก็เดี๋ยวจะทำอันนึงเนี่ยเป็นแบบไม่เผ็ดอีกหนึ่งเมนูที่โค้ชเขาขออยากทำให้กิน
ยัง ไม่ได้ไม่ได้
เมนูอะไรครับอยากรู้จังเลย
เราใส่ไปแล้ว
กะหล่ำผัดน้ำปลา
ใครขอ
เชฟฟอส
สลามเลย
เฮ้ยไหนๆก็จะเข้าครัวแล้วเขาขอทำเมนูนี้ให้กินเขาบอ
เหนียวอ่ะ ที่มันเหนียว
ได้
กว่าเขาทำอร่อยมากเขาไปเอาสูตรมาจากโอ้โหร้านชื่อดังเลยเขาไปเข้าไปดูถึงในครัวเลยทำยังไงให้กับกะหล่ำทอดน้ำปลาอร่อยแต่ตอนนี้เราต้องไปซื้อวัตถุดิบกันก่อน
เหนียวมากเลยเล่นไม่อยากเล่นเล่นดูเล่น
วัตถุดิบ
จ้า
ว่ามีต้องทำอะไรต้องซื้ออะไรบ้างอะ
ยำปลาดุกฟูมีอะไรบ้าง
ต้องมีปลาดุก
อ่า
ถูกอันนี้ถูกต้อง
อ่ะไปไปซื้อวัตถุดิบ
ไปซื้อวัตถุดิบกันดีกว่าครับ
โอเคไปจ้า
แม่จ๋า
เดี๋ยวเราโทรเรียกรถก่อนรถมารับหน่อย อ่า ยังหาร้านปลาดุกย่างไม่ได้เลยถ้าสมมติไม่มีจริงๆเดี๋ยวเปลี่ยนเมนูแล้วกันเนาะเหลืออยู่สองตัวใช่ไหมคะ
หมดแล้วจ้า
อันนี้มีเจ้าของแล้วเหรอคะ อ่ะ ยกเลิก ยกเลิกเมนูนี้ เนื่องจากว่าปลาดุกมันหายากใช่ไหม เราเผื่อเมนูอื่นไปเลยตอนนี้มีกระหล่ำละชะอมละพริกแดงค่ะแล้วก็เอาปลาทูไปด้วยค่ะ
ฝนมันไม่ตกแล้ว
โอ้ยจ้า ตอนนี้เราต้องไปดูตามล่าหาปลาดุกถ้าปลาดุกย่างไม่มีไม่เอาแล้วเฮ้ยเจอปลาดุกเลยอะเฮ้ยหลังเปียกหมดแล้วอะฟ้าฝนไม่เป็นใจเลยได้ปลาดุกแล้วไปกันจับปะ
แม่จ๋า
ต้องมานั่งแกะปลาเป็นชิ้นๆก่อนคือมันต้องตำหน่อยนึง
ได้เราด้วย
โอเค
จะมาทำกับข้าว
มาทำกับข้าว
คนนู้นจะมาทำกับข้าวเหมือนกัน
ให้เด็กๆช่วยตำเนาะมันจะได้เป็นแพรๆอ่ะเอาเอาครกกระสากมาเด็กๆ
ให้ละเอียด
ตำมันตาส้มตำตา หนูจะตำ
อันนี้รีบไปต่อแถว
อ่ะผัดกันผัดกันสี่ห้าหกตำนี่คือช่วยทำให้มันทอดแล้วมันสวยใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่
ซื้อผ้ากันเปื้อนมาให้ถ่ายอยู่เหรอ
อุ้ยลืมซื้อถั่วลิสงแบทถั่วลิสงมะม่วงด้วยมะม่วงโอ้ยก็ไปซื้อให้หน่อยที่สั่งมาเมื่อกี้กูไม่ได้ซื้อเลยอ่ะกูไม่ได้ซื้อเลยอ่ะหอมแดงมะม่วงถั่วลิสงขึ้นช่ายในระหว่างที่เรารอเครื่องของยำปลาดุกฟูนะเดี๋ยวเราจะทำกะเพราก่อนอันนี้ก็เป็นพริกกับกระเทียมต้องละเอียดแค่ไหนอ่ะ แม่จะต้องทำให้ได้เพราะว่าแม่เนี่ยจะทำอาหารให้ทุกคนกินให้ได้นี่คือความใฝ่ฝันของแพท ณปภา
ยังไม่ได้เลยพี่แพท
ยังไม่ได้อีกเหรอ
มันแดง
เขาบอกว่าบ้านไหนที่จะเอาไปลูกสะใภ้ได้เนี่ยนะจะต้องดูจากการตำโอ๊ยแสบมือแล้วอ่ะ
ไม่แต่มันเข้าตา
มันเข้าตาลูก
แม่ครับแม่ของหนูน่าเกลียดไหม
ไม่น่าเกลียดเลยอ่ะได้ยังคะ
กัน แรงกว่านี้อีก
โอ้ยแต่ละทำกับข้าวนี่มันไม่ง่ายเลยหันไปถามคุณตาสิคุณตาเป็นเชฟอ่ะ ทำกับข้าวยากไหมคะ
ไม่ยาก
ของหนูจะ
โอเคได้แล้ว
นี่คุณตาบอกเลยเรื่องทำกับข้าวให้คนอื่นทำให้คนอื่นทำ
แม่จ๋า
วันนี้เราจะใช้น้ำมันของมรกตสองสูตรนะคะน้ำมันรำข้าวเน้นทอดส่วนอันนี้น้ำมันถั่วเหลืองเน้นผัดค่ะแต่จริงๆอันนี้ทั้งทอดทั้งผัดได้หมดเลยแต่วันนี้เราจะใช้อันนี้ในการทอดนะคะปลาดุกฟูของเราแต่เดี๋ยวเราจะทำผัดกะเพราเราจะใช้นี่เลย เยอะไปไหม พูดพอพอดีเลยเหรอรอน้ำมันร้อนเราจะรู้ได้ไงว่าร้อน เอา เทลงไปเลยดิ
สาม
ยังไงพูดพูด ควงกระทะไม่ได้แต่ควงอย่างนี้ได้คุณตา และนี่นะคะคือผัดกระเพราหมูฝีมือแพท ณปภาค่ะ ภูมิใจ
มันดูยังดูอ่อนไปนิดนะแต่ว่า
อืมใช้ได้
จัดจ้านไหม
อ่อนเค็มไปนิดเอาความจริงนะ
อืม ซอยเก่ง
ขาดอะไรคะ
ขาดข้าว
ค่ะ
นี่นี่เป็นไง
แม่จ๋า
น่าจะเป็นเมนูที่ยากในเรื่องของการทำน้ำยำให้อร่อยการทอดปลาดุกฟูให้ฟูอะเนาะ
พริกชิ้นใหญ่มาก
ใส่ถ้วยยำเลย
อะไรนะแนน
พริกชิ้นใหญ่มาก
ผมก็พยายามทำให้เล็กอยู่
มะม่วงเขาขายเป็นอย่างนี้เลยเนาะ ใส่หมดเลยนะใส่ไม่หมดหรอคุณตาทำไมอ่ะเราทำมาทำไมเยอะแยะถ้าเราไม่ใส่ให้หมดอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่อะไรแพท
เราจะทอดเอ่อตัวปลาดุกปลาดุกตัวนี้นะคะไปให้เป็นปลาดุกฟูน้ำมันรำข้าวตัวนี้จะเหมาะกับการทอดมากๆเลย
ครับตักไม่มีไม้
นี่คือสูตรของคุณตานะคะ เยอะแค่ไหน พอไหม
ขวดเลยที่
ฮะหมดขวดเลยเหรอคุณตา
ใช่
มันไม่ท่วมไง
มันเปลืองเปล่า ไหนคุณบอกจะทำกะหล่ำผัดน้ำปลาให้ฉันกินน่ะ คุณมาเตรียมเครื่องเลย
แม่จ๋า
กะหล่ำทอดน้ำปลาแต่จริงๆมันคือกะหล่ำผัดน้ำปลาแหละ
อ่า
ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ตัวน้ำมันถั่วเหลืองมรกตตัวนี้ แต่ได้มรกตมารู้ป่ะใครที่ดีใจคุณตากับแนน เพราะที่บ้านใช้มรกตอยู่แล้ว แล้วเวลาเราซื้อเราจะซื้อเป็นแกลลอนใหญ่ วันนี้เราได้มาละ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โรยยังไงคุณตา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอันนี้เป็นน้ำจิ้ม
นี่นะคุณตา แล้วไงต่อร้านนี้อ่ะ
เอาน้ำจิ้มลงก่อนแล้วก็เอา
ทำมาเตรียม
ผักเขียว
นี่คุณตา
แต่งหน้า
แต่งหน้าก็คือต้องใช้อายแชโดว์ไหมคะ
ไม่ไม่เกี่ยวครับ อันนั้นแต่งหน้าคนครับ
ลิปสติกด้วยนะ
อุ้ยลิปสติกด้วยมั้ยคุณตาได้กล่าวไว้นะจ๊ะ มันจะอร่อยไหมอะคุณ
อร่อยครับใส่ใจครับใส่ใจครับ ใส่ใจครับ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 
ใส่ใจได้แต่มอง
เป็นเล่น ถึงใจมากเลยที่
อะ อะ
โอ้
นี่
ก๊อตมา
ลองทำปุ๊บปุ๊บพวกล่วงค่ะ
อ่ะลองอ่ะหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวลวกอดกินนะ
เดี๋ยวอดกินนะ
แม่จ๋า
เป็นเมนูสุดท้ายละ อันนี้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากที่ตั้งใจไว้แต่ว่าจะเป็นเมนูที่เล็กกินบ่อยมากๆ แม่ทำได้เมนูเดียวจริงๆก็คือข้าวผัดไข่นะมา
ใช้น้ำมันของอะไรฮะ
มรกตค่ะ สูตรที่เราใช้ก็คือน้ำมันนี่เลยค่ะ น้ำมันถั่วเหลืองนะจ๊ะ คือเมนูนะคะสำหรับแอ๊ะแอ๋แม่เข้าครัวในวันนี้แพททำเองดีใจมากตื่นเต้นมากทุกขั้นตอนก็คือไม่น่าเชื่อเนอะว่าจะทำได้
สุดยอด
และคาดว่าเดี๋ยวคงจะทำอีกหลายๆเมนูเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานั่นก็คือน้ำมันมรกตจริงๆ คือถ้าคุณเขาไม่ส่งมาก็จะไม่ริเริ่มที่จะทำอะไรแบบนี้วันนี้ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยเราใช้อยู่สองขวดนี้
ใช่ ครับ
แต่อีกหนึ่งขวดที่อยากจะแนะนำก็คือตัวนี้ค่ะ น้ำมันพืชของเขาเป็นน้ำมันปาล์มนี่ทอดหรืออะไรเงี้ยจะอร่อยมากเลยใช้ตัวนี้หอมด้วย
นี่ หอมด้วย
รับรองจะติดใจน้ำมันมรกตค่ะ ตัวนี้คือน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเน้นเรื่องของการผัดผัดปุ๊บหอมเลยเมนูไหนก็อร่อยบอกเลยติดใจแน่นอน อีกอันนึงอันนี้เนี่ยนะคะก็คือน้ำมันรำข้าวซึ่งอันนี้คุณจะได้คุณประโยชน์จาก
ครับ
oryzanol ด้วยนะคะ
โอ
ตัวนี้มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยทั้งผัดและได้ทั้งทอด
้ ครับ
แต่เมื่อกี้เราใช้ทอดเนอะทอดมันก็จะหอมกรอบอร่อยผัดก็ใช้ได้เหมือนกันควรมีติดบ้านไว้นะน้ำมันพืชมรกตเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือ
อืม
รับทาน
รับทานค่ะเอามานั่ง
เทจ้า
ไม่เหมือนเด็กเทเลยอ่ะ เฮ้ย
มาลามรกต
เออ น้ำมันมรกต
มาลามากะ
ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย แล้วกดกระดิ่งยังไงนะ
กลิ้งกลิ้ง
ได้เวลาที่เราจะต้องสังสรรค์การกินกันแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ